ใส่คาบูใหญ่แล้วมันหัวเทียนบอดบ่อย อันเนี้ยคือผมได้ทำกับตัวรถผมแล้วนะผมซึ่งปัญหาเนี้ยคือมันหายไปเลยนะผมโอเคเดี๋ยวผมถอดหัวเทียนออกให้ดู ถามว่า มันดำไหม มันก็ยังดำอยู่นะผมแต่ว่าดำแบบนี้ หัวเทียนมันก็ยังไม่บอดนะทุกๆคน โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับทุกๆคนนะครับผมที่ขับเวฟร้อยนี่นะครับผมเหมือนกับคันนี้ของผมนะครับผม ผมเชื่อว่า จะเกิดปัญหานี้กันทุกๆคนนะครับผมนั่นก็คือ ใส่คาบูใหญ่แล้วมันหัวเทียนบอดบ่อยใช่ไหมครับอ่านี่ แล้วทำยังไงนะครับผมถึงจะไม่ให้หัวเทียนมันบอดบ่อยนะครับผมก็ อันเนี้ยคือผมได้ทำกับตัวรถผมแล้วนะครับผมซึ่ง ปัญหาเนี้ย คือมันหายไปเลยนะครับผมอาการของใส่คาบูใหญ่นะครับผม แล้วหัวเทียนบอดเนี่ยมันไม่มีเลยนะครับผมซึ่งถ้าดูคลิปผมนะนะครับก็จะเห็นว่าผมใส่คาบู ตั้งแต่แดดขึ้นมานะครับผมมีแดดมี เอ็น โฟ แล้วก็ตอนนี้มาจบอยู่ที่เคเลียมนะครับผมซึ่งหัวเทียนยังไม่บอดเลยนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวมาดูว่าผมทำอะไรไปบ้างนะผมแก้อะไรไปบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูตัวรถกันก่อนดีกว่านะครับผมว่าผมใส่คาบูใหญ่จริงๆไหมนะครับผมนี่นะครับผม คาบูตอนนี้ ก็จะเป็นคาบูเคเลียมนะครับผมคาบูมันจะอยู่ฝั่งนู้นนะตากล้อง <laughs> โอเค นะครับ โอเค แล้วมาดู อ่า สีหัวเทียนกันนะครับผมหลังจากที่เราเปลี่ยน หรือปรับแต่งอะไรไปแล้วเนี่ยนะครับผมสีหัวเทียน มันจะเป็น แบบไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมถอดหัวเทียนออกให้ดูนะครับผม โอเคนะครับผมก็ถอดหัวเทียนออกมาแล้วนี่นะครับ นี่คือสีหัวเทียนนะครับ นี่นะ ถามว่า มันดำไหมมันก็ยังดำอยู่นะผมแต่ว่าดำแบบนี้ หัวเทียนมันก็ยังไม่บอดนะทุกๆคนตั้งแต่แบบที่ผม ทำคลิป หลายๆคลิปนะผมแล้วก็ขี่ขี่เล่นเนาะขี่ใช้งานอยู่แถวๆนี้นะครับผมก็ ยังไม่บอดนะยังไม่มีอาการบอดขึ้นมาให้เห็นสักครั้งเลยนะครับผมโอเคก็ทำอะไรบ้างนะครับ แรกๆเลยนะครับผมจะสังเกตเห็นว่า คอยหัวเทียนผมนี่นะ นี่มันจะมาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับทุกๆคน คือแต่เดิมเนี่ย คอยหัวเทียนของเวฟร้อยมันจะไม่ได้อยู่ตำแหน่งนี้ นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสายของหัวเทียนจะเห็นไหม นี่นะครับผมทุกๆคน มันจะสั้นลงนะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วสายหัวเทียนของเวฟร้อยนะครับผมเวฟร้อยตัวนี้นะ มันจะ อ่าผ่านมาตรงนี้นะทุกๆคนเนี่ยตรงตะขอล็อกตรงเนี้ยคือสายหัวเทียนคอยหัวเทียนอ่ะมันจะไปอยู่อยู่ข้างในนะข้างใน แล้วสายหัวเทียนมันก็จะผ่านมาตรงนี้โค้งลงไป ประมาณนี้แล้วโค้งขึ้นมา มาเสียบอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันยาวนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยผมก็ย้ายคอยมา ตำแหน่งตรงนี้นะครับผมตรงนี้มันจะเป็นยึดอ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะเป็น ชุด อ่า แผ่นไดอะแฟรมนะที่ใช้ระบบบำบัดท่อไอเสียนะคือดูด เอา ไอไอเสียนะจากฝาสูบนะผมมันจะมีท่อออกมาอยู่นะแล้วก็มาเข้าชุดไดอะแฟรมตรงนี้แล้วก็ไปทำการเผาไหม้ใหม่นะให้แบบค่าไอเสียมันนะคือได้มาตรฐานนะทุกๆคนนะผมผมก็ถอด ถอดไม่ใช่ช็อตนะทุกๆคนถอดชุดนั้นออกแล้วก็ มันก็จะมีตำแหน่งยึดอยู่พอดีนะก็ย้ายคอย มาใส่ตรงนี้แล้วก็ตัดสายหัวเทียนให้มันสั้นเท่าที่จะสั้นได้ที่สุดนะครับผมอันนี้คือจุดแรกนะครับผม จุดที่สอง นะครับที่ผมทำก็คือการ ทำ port ใหม่นะครับผม port ช่อง port ทั้ง ไอ ดี และไอเสียใหม่นะครับผมขยายขึ้นนะครับผมถามว่าขยายใหญ่ไหมก็ ไม่ใหญ่มากนะครับผมใน step ที่ยังเป็นวาล์วเดิมอยู่นะครับผมตัวนี้นะรถผมก็ยังเป็นวาล์วเดิมอยู่นะครับผมยังไม่ได้ทำวาล์วนะครับผมแล้วก็ cam ก็ยังเป็น cam เดิมอยู่นะทุกๆคนยังไม่ได้ทำ cam นะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยน cam นะครับเนาะแค่ ลดท้องมันลงเฉยๆนะครับผมเนาะ โอเค ก็ขยายใหญ่ขึ้นนิดนึงนะผมขัดให้มันลื่นนะครับผมเพื่อให้มัน ดูดแล้วก็ คายไอเสียออกให้มันทันนะครับทุกๆคน โอเคอันนี้คือส่วนที่สองส่วนที่สามที่ผมทำนะครับผมก็จะเป็น เปลี่ยนไซส์คอท่อใหม่นะทุกๆคนนี่นะครับผมจากคอท่อเดิมของมันอ่ะคือมันเล็กมากนะเดี๋ยวผมหยิบคอท่อเดิมมาให้ดูก่อนนะมันเล็กขนาดไหน ดีนะที่ผมยังเก็บไว้ทุกๆคนนี่นะอันนี้คือคอท่อเวฟร้อยคอเดิมของมันนะ เห็นรูข้างในนี้ไหมนะครับทุกๆคน คือมันเล็กมากอะเล็กแบบที่ว่าแบบ คือ น่าจะประมาณสิบกว่ามิลเองนะรูข้างในนี่นะประมาณสิบเก้ามิลนะซึ่งถ้าเราแบบยังใช้คอท่อเดิมนะผมแล้วแบบเพิ่ม เพิ่มน้ำมันนะผม ให้มันเข้าไปเยอะแต่ว่ามันคายไม่ออกนะทุกๆคนมันก็จะทำให้แบบ หัวเทียนอ่ะ มันบอดบ่อยนะครับผมบอดบ่อยมากเลยนะ โอเคอันนี้คือไส้ท่อแล้วก็ท่อ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะครับผม ท่อก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นท่อผ่าหมกนะผมไส้ผ่าหมกแล้วนะผม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีช่วงหนึ่งนะที่ผมทำคลิปแล้วผมใส่ ท่อเดิมนะผมท่อเดิมอ่ะ มันก็ยังอั้นอยู่นะปลายปลายท่อนะเป็นปลายเดิมนะทุกๆคนซึ่งมันก็ มีหัวเทียนบอดขึ้นมานะก็แสดงว่ามันยังคาย ออกไม่หมดนะผมก็มีบอดขึ้นมาให้เห็นประมาณสองครั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกๆคนนะผมก็เลยตัดสินใจ เปลี่ยนปลายเลยนะครับผม ดูซิว่ามันจะ หายไหมก็เป็นไปตามที่คาดนะทุกๆคน อาการหัวเทียนบอดไม่มีแล้วนะผมไม่มีให้เห็นเลยนะครับผมเนาะ ก็ ถามว่ามันดีขึ้นไหมมันดีขึ้นนะทุกๆคนแล้ว หัวเทียนสีมันก็ ถามว่ามันดำไหมมันก็ดำนะครับผมเพราะว่าเราไล่หนาอยู่นิดนึงนะครับผมเนาะ แต่ก็คือมัน มันไม่บอดแล้วนะนะครับผมก็สำหรับทุกๆคนนะผมที่ ใส่คาบูใหญ่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแดด เอ็น โฟร์ หรือจะเป็นเคเหลี่ยมแบบผมนะครับผมถ้าหัวเทียนมันบอดบ่อยนะครับผมลองเอาวิธีที่ผม บอกไปทั้งหมดนะครับผมเนาะลองเอาไปปรับเปลี่ยนดูนะผมค่อยๆปรับเปลี่ยนไปทีทีละอย่างก็ได้นะทุกๆคนแล้วลองดูว่า อ่ามันจะหายเหมือนของผมไหมนะผมหรือถ้าทุกๆคนนะผมที่ ที่แบบมีวิธีที่ดีกว่านี้นะก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะผมเนาะเอามาแชร์กันนะผมก็อันนี้คือ เป็นเป็นวิธีทำส่วนตัวนะของผมนะที่ผมได้ทำกับตัวรถของผมคันนี้แล้วแล้วมันหายนะทุกคนเนาะ ก็ ใครมีวิธีอะไรที่ดีกว่านี้นะครับผมก็คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมเนาะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ เข้ามารับชมคลิปยังไงถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของช่อง NuT EATo นะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย